สวัสดียามเช้าเช่นเคยนะครับเพื่อนๆกับการดื่มกาแฟยามเช้า รับลมหนาวครับวันนี้ ลมช่วย ลมมีลมนะครับลมโชยๆ ค่อนข้างแรงนิดนึงนะครับเพื่อนๆ ร้อน ด้า ทำอะไร ดูลมนะครับด้านหลัง ว้าว <laughs> ให้ดูลมครับวันนี้ ลมแรงมาก ชมลมไปก่อนนะครับ จะให้ดูข้างหน้านะครับ ฟ้า ผมค่อนข้างแรงนะครับเพื่อนๆ ใบมะพร้าวนะครับหวั่นไหว อากาศดีครับอากาศดี ฟังเสียงนกเสียงกาจากธรรมชาตินะครับเพื่อนๆ เสียงนกร้องยามเช้าๆบรรยากาศลมโชยๆไม่ใช่โชยนะครับค่อนข้างแรง <coughs> ถือว่าดีนะครับมีแสงแดดเล็กน้อยนะครับเพื่อนๆ แสงแดดยามเช้าก็สวยดีนะครับ <laughs> บรรยากาศดีครับเช้านี้ ว้าย ก็ทักทายส่งกำลังใจให้กันเช่นเคยนะครับเพื่อนๆ จะสู้จนกว่าจะล้ม จะไม่ก้มจนกว่าจะแพ้ สู้ๆนะครับ จักแมนบอแมน